โอ้ เจแดเลยวะ โมเมนต์เป็นร้อยบืนเนี่ยวะ โอ้ ดินโลมครับผมพอดีโอ้ยพอดีมาพอรถเพิ่นนะเดี๋ยวลงไปดันให้เพิ่นกัน สงสัยเพิ่นสิไถปลูกบักมันมั้งนี่ มันหน้า ใส่เข้ากันครับ ไปเอา จังหวะไหนล่ะเนาะดินแกนบ่เนี่ย โอ้ <coughs> ไปไหนไปหลัง ไปไหนบ่ โอ้ยเจดวงนั่งเอกเขา โอ้โห โอ้ขึ้นง่ายๆดอก <coughs> วาอยู่สิร้อยจมเลย มาจากเขมรแล้วไปรับสาย เดี๋ยวดึงรถให้เล่ากันครับ เงาวะ ให้เดินหน้าไป เบสิดีกว่า หัวมันลมบอแลนไอ หัวเมา
เอาลงทุกปีนะ
มองนี้เนาะ
ปีทุกปีเลย
บ่แม่นพ่นบ่เฮ้ยเจ้ บ่แม่นพ่นบ่ เดี๋ยวเดินไปไหนอีกวะ เอาทุกอย่างอีหลีเนาะ สาวดวงเลย สิไปปลูกไถปลูกมันหน้ากันวะนี่ สีลมฮือบลมมูนี่ <laughs> เดี๋ยวให้มันต่อกันนะผม
จำได้เจ้า
คือบ่มัดอันนี้รถ เอาอ๋ออะไรอยู่เนาะเออมีสลักอยู่ตัวนี้
จะไหนมาเลย
โอ้ ขึ้นบ่เนาะขึ้นบ่เนาะ ขึ้นบ่เนาะเจ้ถอนเบียร์บ่นี่ ถอนเบียร์บ่
ถอยก่อน
ตอนตะเวนกัน
ถอยขึ้นก่อน
ก็แม่นอยู่
เดี๋ยวเด้อหาจังหวะก่อน เดี๋ยวเด้อเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนาวอ่ะ
เรื่องหนัง
แม่นบ่ เอาต้องเสื้อไอ้ โฟร์แมนมาจากญี่ปุ่นเนาะ เออ โอ้ยลงมาเลยดิ <laughs> นานนานนาน เห็นนางเอกเลยอยากเปิดกล้องนะ โอ้ มีสลักอยู่เนาะ โอ้ยขึ้นได้บ่เนาะไว้เนาะ หางคือเล่นโตดีเด้อ งอกแก๊ก เห็นไหมหางกันหมดไหม <laughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ทำนั่นนะ เปลี่ยนลายไหม เปลี่ยนลายไหมเนาะ โอ้แมนบ่อย อู้ สุดแล้ว บอมันมาได้ปั๊บขึ้น โอ้ดินโพนเลยไหม วิธีเหรอ ตามวิธีแล้วครับปัตตานี มันอาจจะมีแห้งกว่ากันนะ เอาสอดไล่ไปเลย มาซอยนางเอกครับผม เอาเลยมานะ หนึ่งสอง โอ้ เกือบจมทั้งสอง บรุษคันผีไม่ใช่จม <laughs> เฮ้ยปนี้เป็นพ่นใหญ่เลยแต่ก่อนเลย
เอาหลอกดึงเอามั้งหลอกดึงใส่ตัวใหม่ไปเลยมั้ง
ไม่หลอกวะ
นี่วะ
ไปดิล่ะลองมึง หลายวิธีลองมึง ดินยังเปียกอยู่ ถ้าแม่นได้อีกจัก 3-4 มื้อพอดีเลยนี่ ดินสิผุยผุยอยู่เลย
มันบ่นี่แล้ว รถมันบ่ว่างนำคน
<coughs> เออ รถบ่ว่างนำคนบ่ สิไปให้ผู้ใดต่ออีก
รถบ่ว่างนำคน รถมันคิวหลายโพด
หลอกสาวจังได๋เนาะ ไปเนาะ
สองหลอด
เขาหน้าปังอีกตี
บ้านอยู่ไส
หน้าตะวันตก หน้าเล็ก <coughs> ก็ของแม่เฒ่ามันอีก แล้วมันคิวยาวก็เลยเฝ้ามาเฮ็ด
เอ๊ะ จังได๋ไปเนาะ จังหวะมันแคบโพด
บ่ได้เสีย เหยียบหลัง
เฮาสิดันขึ้นจังได๋ไปนี่ โอ้ย น่วมเลยเนาะ คันแม่นสลิงยาวๆ กว่านี้เนาะ
มันสั่นโพดจังวะ
เป็นหยังบ่เอาโซ่ตัวนี้เลย ดึงเลย
ฮะ ตัวไหน
พุ่นไปยืนอยู่หม่องพุ่น มันดินมันน่วม มันดึงยากกว่า
มันโซ่ยาวไปยังบ่ล่ะ
มันใส่เกียร์โลบ่ได้ ได้หวะ นี่ไปยืนอยู่โพนเลย โอ้ย สิให้พามาสาวหลอกอยู่ โอ้ย บัดสิสาวหลอกยังบ่ย่านขาด <laughs> เสือกกันวะ เสือกคืออะไร เสือกคือหยัง ไผ
ตัวกระทุนนี่เลย
ไผ โอ้ ทน ซื้อมาจากญี่ปุ่นบ่
บ่แล้ว
บักนุ่นนะ
ของไปรัก
โอ้ สุดยอด มีทุกอย่างให้เลือกสรร ให้เราเพื่อทิ้งเรื่องอะไรล่ะ นั่น หลุด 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 หลุด
ขับรถกลับบ้านเมื่อกี้ เออ วังเสาร์ คนเต็มหน้าไปโรงงัดนะ
เฮ็ดหยังกัน
เฮ็ดหยัง
กระปู
โอ้ย <coughs> คุ้มคอมเมนต์บ่
แจ็คถูกมาจากกรุงเทพฯ บ่ เขาไปหา
ไอ้หมู่หนึ่งเพิ่นนั่น แต่ได้ไปง่อยมันไข่แน่อยู่ มันได้เกียน
คนง่อยง่อยบางคนน่ะ
โอเคเลย
ออกจากหมู่นี้ได้ก็ได้อยู่ดอก มันจ่อโพด
อู้ เอา ตั้งสติไหม ไปเกียร์โลเลยว่ะตอนนี้ โลอย่างเดียวพี่น้อง